สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับวันนี้จะ มาลากคาร์บูเรเตอร์นะครับ คาร์บูเรเตอร์มอเตอร์ไซค์นะครับ จะเป็นรถรุ่นเก่าครับรถรุ่นนี้ก็ใช้ประมาณสัก20 ปีแล้วครับ เขาจะมาแก้คาร์บูเรเตอร์ ถอดคาร์บูเรเตอร์เขามาล่างครับท่านผู้ชม เราต้องถอดอันเอาออกเนี่ยออกก่อนนะครับท่านผู้ชม รถรุ่นนี้ก็ถือว่าแกะง่ายครับท่านผู้ชม นะครับ ส่วนนี้ผมจะแกะออกครับ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปมาท่านผู้ชมนะครับ <laughs> กลัวคลิปมันจะยาวเกินไปครับ ท่านผู้ชมครับ เราจะแกะตรงนี้ออกก่อนครับนี่ครับถอดตรงนี้ออกก่อนครับ เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาเคยถอดนะครับเขาจะ
เข้า พูดไปส่งแก้วเนอะ
ครับ ตัวนี้ เอาหาอย่างมาปิดตัวนี้ยากครับก็เลยว่าต้องถอดเอานี้ไว้ปิดตีปิดเปิดนะครับ นี่ครับ ถอดออกมาเลยครับ นี่ครับ เก็บน็อตไว้ครับ นี่ตัวนี้ถ้าเราถอดเอานี้ออกหมดเพราะเวลาปิดเปิดจะลำบากครับเนี่ยครับ เราสามารถปิดเปิดแบบนี้ได้ครับเห็นไหมครับ นี่ครับน้ำมันออกเลยครับ ปิดเลยครับนี่ครับนี่สามารถปิดเปิดบึ้ดเขากับประกอบเข้าที่หลังนะครับ แบบนี้ครับ แบบนี้จะง่ายครับ ทุกครั้งผมเคยเปิดแล้วผมเอา พวก น็อตเขาใส่ครับ มันยังไหลอยู่ <laughs> แบบนี้มันจะบ่ไหลแล้วครับ บึ้ดเขาประกอบเขาเพราะเขาเอาใส่นี่ไปที่หลังนะครับท่านผู้ชม อ่ะถือว่าสำเร็จแล้วครับ เสร็จเขาก็มาขันน็อตตัวเพออกครับ ตัวนี้เลยครับ น่าจะเป็นน็อตเบอร์8ครับเนี่ย นี่ครับเบอร์8น่าจะใจครับเบอร์8หรือเบอร์6เบอร์8แล้วครับ เบอร์ได้ครับเบอร์6ครับเบอร์6เบอร์6ครับ น็อตเบอร์6น็อตเบอร์ ขันด้านนี้ครับ นี่ครับ น้ำใส่แนวเดียวหายครับ อันนี้ก็รุดมาจากนี่ครับเป็นอย่างครับใส่ในนี้หมดแล้วครับเดี๋ยวจะได้ล่างครับ ตัวนี้เป็นเรียบร้อยครับแบบนี้เรียบร้อย ตัวนี้น่าจะอยู่แถวๆนี้ครับมันไม่ได้ใส่มันรุดเลย อยู่ตัวนี้ครับรุดตัวนี้นี่ สายแข็งหมดแล้วครับคงจะดีกว่านะครับ แข็งหมดแล้วครับ เอาเป็นว่า ถอดออกก่อนครับ เรียกกันเลยครับ เราจะมาล่างกันครับล่างด้านในนะครับท่านผู้ชม เพราะมันเดินเบาบอกใครได้นะครับ น่าจะเป็นพวกฝุ่นละอองพวกนี้แหละครับ ปุ๊บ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  ทำการล่างเดี๋ยว ผมจะขยับไปปูนนะครับเพราะว่า เดี๋ยวฝนตกมาจะง่ายลำบากครับ จ้างขนเครื่องไม้เครื่องมือไปปุ้นครับ อันนี้จะบัได้ใช่ครับวันนี้ เดี๋ยวผมจะต่อคลิปท่านผู้ชมนะครับ เราก็มาถอดน็อตครับ ถอดน็อตทุกตัวครับ เพื่อจะทำการชำแหละเขาแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวถอดน็อตทุกตัวครับเพื่อชำแหละครับ <laughs> ล้างแล้วครับวันนี้นะ เพราะว่าเขาเดินเบาไม่ค่อยจะได้ครับ นี่ครับ ดูหน้าตาเขาครับ นี่ครับพวกเข็มพวกอะไรครับ โอ้เดี๋ยวหายครับอันเดียวในโลก เข็มใส่อย่างนี้ครับไม่มีสปริงอะไรครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม มีเท่านี้แหละครับ ล้างเท่านี้ เดี๋ยวต้องหาน้ำหมกน้ำมันมาล้างแล้วครับ เราล้างเรียบร้อยครับท่านผู้ชม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะประกอบเขาเข้าแล้วครับ นะครับดูกันเลยครับ จะประกอบแล้วครับ ต่อไปก็ประกอบนี้เข้าไปก่อนครับ โอ้โหจะหนีไปไหนนะโอ้โห อันเดียวในโลก เอา เสร็จก็ประกอบตรงไหนเอ่ย ตรงนี้ อันนี้ ต้องถอดถุงมือแล้วครับเพราะไม่โดนน้ำมันแล้วครับ มือแพ้น้ำมันครับท่านผู้ชม ต่อไปก็ ใส่เจ้าตัวนี้ครับ ใส่เข้าไปเลย เสร็จแล้วก็เอาคว่ำลงอย่างนี้ครับ คว่ำลงอย่างนี้ แล้วก็ แต่ผมว่ามันยังใส่ง่ายกว่าคาร์บูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้านะครับ ดู มันอันใหญ่ครับ เครื่องตัดหญ้ามันเล็กครับ <laughs> ชิ้นงานเล็กมากครับเครื่องตัดหญ้า เอาแล้ว นี่แล้วก็ใส่เข้าไปขัน นี่ครับประกอบเป็นอย่างนี้ครับ ถ้าเราทำบ่อยๆครับท่านผู้ชม เราก็จะเกิดความชำนาญครับ นี่ผมก็ ไม่ได้บ่อยหรอกครับนานๆครั้งเหมือนกันครับ นานๆครั้งก็มี ก็ลืมบ้างนะครับท่านผู้ชมบางครั้งเราทำนะครับ ลืมแล้วก็ สามารถที่จะ เอาออกได้ ใส่ตรงไหนลืมแล้วนี่ เดี๋ยวดูจุดเอาจุดนี้รูนี้รูนี้อยู่ตรงนี้ครับนี่ตรงนี้เอาใส่เข้าไปก่อน อย่างนี้ใช้ได้ เสร็จแล้วก็กลับ ยังไงโอ้ ใส่อย่างนี้ ใส่อย่างนี้ อันใหญ่ครับมันผมดูว่ามันจะง่ายกว่า คาบูเรเตอร์เครื่องตัดหญ้าครับ เครื่องตัดหญ้ามันอันเล็ก <laughs> ลูกเล็กทำ มือไม้เราใหญ่จับยากครับ ขันเข้าไปเหมือนเดิม ตึงๆมือแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็ขันเข้าไปเหมือนเดิม ก็คงไม่มีอะไรอีกแล้วครับ เดี๋ยวเราก็เข้าไปจูนเครื่องครับ <coughs> เจ้าตัวนี้จะเป็นเข็ม แทงลูกลอย มันจะใช่นะ ยังไม่ใช่นะ นี่มั้ง นี่ลม อากาศ เข็มอากาศครับ เข็มอากาศขันเข้าไปสุดก่อนครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปติดกับเครื่องมอเตอร์ไซค์เราก็ค่อยๆขันลงมาครับ ประมาณ รอบครึ่งหรือ2รอบประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกเข็มน้ำมัน ขันเข้าไปก่อนเดี๋ยวค่อยปรับเอาครับ เท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ นี่โชค ส่วนมากก็ไม่ได้ใช้แล้วครับตรงเจ้าตัวนี้นะครับ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ ใช้กับมือล้วงเอาครับ <laughs> เพราะสายโชคนี่มันส่วนใหญ่มันจะหนืดครับ สายโชคไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ครับ สู้เราเอามือล้วงทำแบบนี้ดีกว่าครับง่าย ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็เข้าไปประกอบตรงนั้นนะครับท่านผู้ชม ครับตอนต่อไปนี้เราก็จะประกอบกันแล้วครับท่านผู้ชม ตัวนี้สายตัวนี้สายตัวนี้มันน่าจะเข้า มันไม่น่าครับ สายตัวนี้มันน่าจะเข้ากับอันนี้มันสายอากาศครับ สายอากาศทำไมมันเบอร์เล็กจังครับ มันเบอร์เล็กครับ เจ้าตัวนี้มันจะทำให้ ฝุ่นละอองเข้าหรือเปล่าครับตัวนี้ยังใหญ่อยู่ครับเนี่ย เดี๋ยวผมต้องตัดดูก่อนครับ โอ้มันแข็งมากครับท่านผู้ชม แข็งมากๆ ต่อไปเราจะประกอบครับ สายนี้ไม่ใส่ยากครับไม่ใส่แล้วครับ <laughs> ใส่อากาศ เรียบร้อยครับเรียบร้อย มือขัดเข้าไปก่อนครับ อ๋ออยู่ตรงฟากนู้นขัดยาก สำเร็จ สายนี้ไม่ต้องใส่ครับ ทิ้งไว้อย่างนี้แหละ เดี๋ยว สอดอย่างนี้แหละครับเอาละ ผมมันอากาศเข้าตรงนี้ครับไม่เป็นไรครับอากาศนะครับ ต่อไปก็ เจ้าตัวนี้ใส่ครับ นี่ครับ ที่เราป้องกันไว้นะครับ น็อต2ตัว แบบนี้ครับเอาแบบนี้มันจะ เรามีที่ปิดเปิดน้ำมันสบายเลยครับทีนี้นะครับ ขันเจ้าตัวนี้ออกไปเลยครับ แบบนี้ สำเร็จครับสำเร็จ ออกไปเลยขันเข้าไปเลย ขันเข้าไปเลย ขันเข้าไปเลย นี่ นะครับแบบนี้ครับ แบบนี้ก็เปิดอย่าเพิ่งเปิดน้ำมันเดี๋ยวน้ำมันรั่ว <laughs> อ้าว ต่อไปก็น็อตเบอร์อะไรเบอร์6เบอร์8เบอร์6เบอร์6ขันเข้าไป เอาตึงๆมือพอครับ ด้านนี้ก็ ยากหน่อยครับ ไม่ต้องอยู่ฝั่งนู้นนะครับท่านผู้ชม แต่ผมขี้เกียจอ้อมไป <laughs> เราอยู่ฝั่งนี้ครับ อยู่ฝั่งนี้ใกล้กับชม เอาแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวก็มา ล็อกจากตัวนี้ถ้าตัวนี้ต้องอยู่ด้านนู้นครับ ไม่สายก็อย่างนี้แหละครับ ถอดเข้าถอดออก <laughs> คลิปนี้ก็คงจะมีเท่านี้แล้วครับเดี๋ยวส่วน เจ้าที่ประกอบ พวกโครงนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับท่านผู้ชม แต่นี้มันง่ายครับแบบนี้แต่นี้มันจะยากตรงนี้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวผมคงจะประกอบไอ้พวกโครงสร้างข้างนอก เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ ท่านผู้ชมที่จะลองล้างคาร์บูเรเตอร์ดูก็ ลองดูล้างดูนะครับท่านผู้ชม ไม่มีอะไรอีกแล้วครับ อ๋อให้ผมสตาร์ทดูเหรอครับ สตาร์ทดูต้องจูนนะครับ เปิดน้ำมันลงแล้วนะครับ เปิดลงมันลงสักครู่นะครับเดี๋ยวผมจะจูนและสตาร์ทดูนะครับ แต่ตัวนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวขันน็อตอีกหนึ่งตัวครับท่านผู้ชมขันน็อตตรงนั้นอีกตัว รอสักครู่นะครับท่านผู้ชม ผมจะลองสตาร์ทดูนะครับท่านผู้ชมเรามาดูกันเลยครับว่าเขาจะติดไหมครับ ลองสตาร์ทดูครับ เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม แล้วก็มาหมุนด้านนี้ครับตั้งด้านนี้นะครับท่านผู้ชม อย่างก็สำเร็จครับ ทุกอย่างสำเร็จเรียบร้อยครับ เราก็จะประกอบอุปกรณ์ด้านนอกเข้าไปเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม โอ้โห คลิปนี้ก็กินเวลาท่านผู้ชมไปเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เกือบครึ่งชั่วโมงเหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้ทำคลิปใหม่ๆ ต่อไปครับ บ๊ายบายครับ <laughs>